สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่หมอ SuchiRa หกสามสี่ Tarot นะคะสำหรับคืนนี้นะคะ เรามาดูข้อความกันดีกว่านะคะ ข้อความจากคนที่คุณไม่ได้พูดไม่ได้คุยนะคะ ไม่ได้สื่อสารกันคนรักแฟนเก่าอ่ะคนคุยเก่าอะไรก็ว่าไปเนี่ยเออตัวเขานะคะเป็นยังไงได้บ้าง เขาอยากฝากมาบอกอะไรกับคุณนะคะ ในข้อความรักคืนนี้จากคนเก่าอ่ะมาดูกันดีกว่านะเช่นเคยนะคะด้วยไพ่ชุดนี้นะอาจจะไม่เห็นหน้าไพ่ชัดเจนนะเพราะว่ามันค่อนข้าง erotic นะคะถ้าชัดเจนเนี่ยโดนแบนแน่นอนนะคะติดเหลือง <laughs> เพราะโดนมาแล้วสองครั้งนะคะแม่หมอกระต่ายก็เข็ดนะคะถ้ามันโป๊แม่หมอกระต่ายก็จะคว่ำหน้าไพ่แต่ถ้าไม่โป๊ก็จะให้เห็นหน้าไพ่กันนะคะเพราะว่าไพ่ใบนี้มันก็เอ่อไพ่สำหรับเนี้ยมันก็สวยอยู่นะเอาจริงๆอ่ะเออมันก็มีศิลปะของมันนะคะ พลังงานของคุณคืนนี้เป็นยังไงก่อนนอนไพ่ The Strength ค่ะใช้ความพยายามใช้ความมุมานะมีจุดแข็งนะคะมีจุดยืนเป็นของตัวเองเออดูไม่แย่นะดูพลังงานดีนะคะดูแบบชัดเจนชัดเจนดีอ่ะเออ not back down อะไรอย่างเงี้ยเออคำนี้ขึ้นมาบนหัวเลยรู้สึกว่าคุณค่อนข้างจะใช้ The Strength นะคะเป็นไพ่ The Strength ขึ้น Seven of Pentacles เหมือนคุณรอมานานแล้ว เออคุณรออะไรรอคนคนนี้หรือเปล่านะคะรอนานมากแล้วรอจนแข็งแรงรอจนแข็งแกร่งแล้วนะคะไม่ได้เป็นเดือดเป็นร้อนอะไรกับการนั่งรออยู่ตรงนี้แต่ไพ่ขึ้นมาเป็น Eight of Swords Eight of Swords เนี่ยเป็นเรื่องของความวิตกกังวลนะอาจจะคิดมากคิดเยอะไปเองนะคะมีบางช่วงบางตอนที่คุณอาจจะรู้สึกคิดมากคิดเยอะหรือก็กำลังคิดถึงคนคนนี้อยู่หรือคิดเรื่องของคนคนนี้อยู่บ้างก็ได้วิตกกังวลว่าเขาเป็นยังไงบ้างแล้วทำอะไรบ้างนะคะตอนนี้เป็นยังไงประมาณนั้นนะคราวนี้มาดูตัวเขาดีกว่าที่คุณนั่งกังวลอยู่เนี่ยตัวเขาเองเนี่ยเจ้าภาพเลยนะคะตัวเขาเนี่ยเป็นยังไงได้บ้างเขาอยากฝากอะไรมาบอกคุณด้วยเนาะโอ้โหไพ่ The Fool ไม่รู้ไปเที่ยวไหนนะคะพาตัวเองออกไปหอบกระเป๋าไปแล้วนู่นน่ะเหมือนไปเริ่มต้นอะไรใหม่ๆกับชีวิตเนาะเป็น The Emperor ด้วยนะคะอาจจะมีการได้เริ่มต้นอะไรบางอย่างในชีวิตของเขาในเรื่องของตำแหน่งผลงานนะคะอาจจะได้เดินทางไปต่างประเทศหรือทำงานกับชาวต่างชาติอย่างนี้ก็ได้เป็นการเริ่มต้นที่กระโดดก้าวข้ามไปเลยนะจากศูนย์แล้วไปเป็น The Emperor ก็เลยมองว่าตัวเขาน่าจะมีการเดินทางเพื่อไปรับตำแหน่งหรือว่าไปเลื่อนตำแหน่งหรือไปหางานใหม่เพื่อหาตำแหน่งใหม่อย่างนี้ก็ได้นะคะเป็นเรื่องของการทำงานแล้วก็ความมั่นคงแล้วก็เรื่องของความแบบ ความมีอิสรภาพในใจของเขาอะเออ หรือเขาอยากปลดแอกอะไรบางอย่างจากความที่เขาแบบ มีอีโก้สูงเขาก็เลยอยากจะ อยากจะปลดแอกตัวเองไหมนะคะอืม ไพ่ Ten of Cups โอ้โหคนคนนี้ อืม เหมือนเขาจะทำงานกับตัวเอง เพราะถ้าเขาไม่ปรับตัวเอง ไม่เปลี่ยนตัวเอง ไม่ลดอีโก้อัตราตัวตน ความรักที่เขาต้องการ เขาอาจจะไม่ได้เลยในชีวิตนี้ก็ได้นะคะ เพราะว่าสิ่งที่เขาปรารถนาหรือว่าสิ่งที่พลังงานของเขาบ่งบอกก็คือ เขาเป็น The Emperor มันก็ดีแหละ แต่มันดูโดดเดี่ยวอะ อยากมีคนรัก อยากมีครอบครัว แต่ถ้าการจะมีคนรักมีครอบครัว มันต้องลดอีโก้ มันเลยทำให้เขาเหมือนกับจะดิ่งกลับลงไป ไปเป็น set zero ใหม่ เป็นคนใหม่อย่างนี้ก็ได้นะคะ เออ พลังงานไม่แย่นะ แม้จะมี The Emperor ขึ้นมาดูหัวดื้อหัวรั้น คน คนหัวดื้อหัวรั้นคนนี้อยากมีครอบครัวนะคะ พลังงานขึ้นมา Ten of Cups อยากมีครอบครัว อยากมีลูก อยากมีเต้า อยากลดอีโก้ของตัวเองลงมาแล้ว คราวนี้เขาคิดและรู้สึกกับคุณยังไง พลังงานเขาถึงเป็นอย่างนี้ มาดูกันว่าเขาคิดและรู้สึกกับคุณยังไง แล้วอยากบอกอะไรกับคุณคืนนี้คะ โอ้ตายแล้ว Four of Swords Four of Swords เหรอ เขา ถามว่าเขาคิดและรู้สึกกับคุณยังไงเหรอ เขากำลังนั่งทบทวนในเรื่องราวที่เกิดขึ้น ทบทวนคำพูดที่ที่เคยคุยกันกับคุณ อ่านข้อความซ้ำๆเดิมๆที่คุณเคยคุยกับเขา อะไรที่คุณเคยทะเลาะกับเขา ตอนนี้เขาเก็บไปคิด เก็บไปพิจารณา เพราะอะไรอ่ะ เขาเสียดายอ่ะ เมื่อคืนไพ่ใบนี้ก็ขึ้นนะ วันนี้ขึ้นอีกแล้ว เขาเสียดายตั้งแต่เมื่อวานยันวันนี้ก็ยังเสียดาย นั่งเสียดายเรื่องระหว่างคุณกับเขาอยู่เลยอ่ะ คนคนนี้ต้องลดอัตรา เอ่อ คนคนนี้ต้องลดอัตราอีโก้ความเป็นตัวตนของตัวเองนะคะ เขาถึงจะได้ความรักที่เขาต้องการ ความรักที่เขาปรารถนา ไม่มีใครอยากได้คนที่ เป็นแต่ แบบใช้อำนาจที่ทำงานแล้วมาใช้ที่บ้านอะ ไม่มีใครอยากได้คนแบบนั้นมาเป็นคู่ชีวิตหรอกเนาะ อยู่ในความสัมพันธ์มันก็ต้องเป็นอีกแบบนึง อยู่ที่ทำงานมันก็ต้องเป็นอีกแบบนึงอะ อืม ถ้าเขาจะมาเป็นแบบเนี้ย คุณก็พร้อมไปนะคะ Eight of Eight of Cup นะคะ Eight of Cup นะคะ Eight of Cup แปดถ้วย มีการเดินหันหลังการ move on เขาเสียใจที่วันนั้นเขาปล่อยคุณไปง่ายๆอ่ะ เขาปล่อยคุณไปใช่ไหม เขาตอนเนี้ย เพิ่งรู้สึก เสียใจนะ เพิ่งรู้สึกเสียดาย ว่าวันนั้นทำไมเขาปล่อยคุณไปง่ายๆจังนะคะ โอ้ตายแล้วคนนี้เพิ่งจะมารู้ตัวเนาะ Seven of Wands จริงด้วยนะคะ เพิ่งจะรู้ตัว เพิ่งจะตื่น เพิ่งจะได้รู้เรื่องว่า เอ้า ท้ายที่สุดเขาคือคนผิดหรอกเหรอนะคะ <laughs> เขาอยากบอกอะไรกับคุณนะ คืนนี้เขาอยากฝากข้อความอะไรมาบอกคุณ The Devil เขาหลงคุณมากนะ เขาตัดคุณไม่ได้เลยอะ เขาเลยต้องคิดว่าเขาคงต้องยอมเปลี่ยนตัวเองเพื่อคุณแล้วล่ะ คุณเปลี่ยนคนคนนี้ได้อะ เขาอาจจะเคยเป็น the player เป็นคนที่มีอีโก้ เป็นคนที่มี มีอำนาจวาสนา มีตำแหน่ง แต่เขาณวันนี้ยอมจำนนแล้วล่ะ เพราะไอ้ที่เขาเป็นอยู่อะ มัน มัน lonely อะ มัน so lonely มันไม่มีใครนะคะ เออ เอาชนะคุณแต่เอาชนะใจตัวเองไม่ได้ โอ้ย เขาอยากแต่งงานกับคุณ เขาหลงคุณมากเลย เขาตัดคุณไม่ได้ค่ะ ไพ่ The Devil มา ตามมาด้วยไพ่ The Hierophant Ten of Cups ขึ้นบนพลังงานเลย เขาอยากได้คุณเป็นครอบครัว เขานึกจินตนาการ ว่าถ้าคุณได้คุณมาเป็นครอบครัวเนี่ย มันจะเป็นยังไงนะ เออ ครอบครัวของเรามันจะเป็นยังไงอะไรประมาณเนี้ย เออ เขาจินตนาการในเรื่องแบบ หลายๆเรื่องมากเลยนะ ที่มีระหว่างคุณกับเขานะคะ คนคนนี้ค่อนข้างมีจินตนาการสูงส่งเกี่ยวกับตัวคุณแล้วก็ตัวเขาคนนี้ แต่ว่าในตอนนี้เนี่ยเขาอาจ เขาไม่แน่ใจอ่ะ เขาเลย เขารู้ว่าเขาต้องทำอะไร แต่ว่ามันเหมือนกับ เขายังกระดาก ยังเขินอายอยู่ เออ ถ้า ถ้าจะพูดว่าให้เขาเป็นคนพูดคือ เออ เราเขินอยู่อ่ะ เราไม่แน่ใจ เราจะกลืนน้ำลายตัวเอง แล้วก็วนกลับมาหาเธอ ทั้งที่เราบอกว่าเราอยู่ได้ เราเป็นคนไล่เธอไป แล้วก็ <sighs> นะคะ เขาเองเขารู้สึกว่า อืม เราไม่น่าปล่อยเธอไปเลยอ่ะ เราเพิ่งรู้สึก ว่า เธอสำคัญกับเราแค่ไหน เธอคือคนที่เราอยากจะ แต่งงานด้วย อยากจะใช้ชีวิตด้วย แล้วก็คนแบบเธอนี่แหละที่เอาเราอยู่ แล้วก็ในตอนเนี้ย มันชัดเจนแล้วว่าเธอนั่นแหละที่สามารถเปลี่ยนเราได้ เราไม่เคยคิดว่าเราจะเปลี่ยนตัวตัวเองให้ใคร แต่ว่าเธออะคือคนที่มาเปลี่ยนเรานะ อันนี้คือข้อความที่เขาอยากจะฝากมาบอกคุณ <laughs> ไม่บอกอะไรต้องแปลงร่างกลายเป็นเขา ไพ่มันชัดมากนะคะ เขา เขาตัดคุณไม่ได้ เธอเราตัด เราตัดเธอไม่ได้ เราพยายามแล้ว เราตัดเธอไม่ได้ แล้วเราก็เสียใจมากที่เราปล่อยเธอไปในวันนั้น Three of Pentacles นะคะ ตอนนี้เนี่ย เราอะกำลังปรึกษาคนอื่นอยู่ ปรึกษาทนาย ปรึกษาคนอื่น ถ้ามีเรื่องอะไรที่เกี่ยวกับลงขึ้นลงขึ้นศาลหรือกฎหมาย ข้อกฎหมายหรือสัญญาอะไรที่เรามีค้างเอาไว้ ตอนนี้เรากำลังปรึกษาทนายอยู่ เราปรึกษาเพื่อนที่ทำงาน ปรึกษาคนที่บ้าน ปรึกษาเพื่อนสนิท อืม ว่าจะเอายังไงให้ความสัมพันธ์นี้กลับมาอีกครั้งหนึ่ง เราอยากกลับมานะ เธออยากกลับมาหาเราด้วยหรือเปล่า แต่ตอนนี้เราอะอยากได้เธอจริงๆนะ เออ เรา เราตัดใจจากเธอไม่ได้ แล้วก็คงเป็นเธอนี่แหละที่ ที่ชัดเจนแล้วว่าเราน่าจะอยู่กับเธอได้ แล้วก็อยากให้ความสัมพันธ์มันเป็นในลักษณะที่แบบ เราเป็นของกันและกันจริงๆ อืม อันนี้ก็คือสิ่งที่เขาอยากพูดเนาะ มาปิดตูดซะหน่อยนะคะ โชว์ตูดอยู่สาว อืม เราอยากให้มันเป็นอะเหมือนในที่เราเคยคิดเอาไว้ในจินตนาการ อยากได้ เธอ เธอคือคนในฝันน่ะ แต่เราก็ปฏิเสธเธอณตอนนั้น เพราะเราคิดว่าเราอยู่คนเดียวได้ แต่พอเราไปอยู่คนเดียวจริงๆ เรามีทุกอย่างแล้ว เรามีเงินแล้ว เรามีตำแหน่งแล้ว เราได้งานแล้ว เราเลื่อนตำแหน่งแล้ว เราสอบได้แล้วอะ เรามีแค่อำนาจแต่เราไม่มีความสุขเลยอะ อืม เธอกลับมาได้ไหมนะ เราอยากจะ <laughs> Six of Swords นะคะ Six of Swords อืม แม้ว่าเราจะทะเลาะกับคนอื่นน่ะ เรื่องของเธอในตอนนี้อ่ะ เราก็ไม่สนแล้ว เราไม่แคร์ มีคนที่เราต้องให้ทะเลาะด้วยนะ แล้วก็ตัวเราเองอ่ะ เราก็ทะเลาะกับตัวเองด้วย เราเคยบอกกับตัวเองหลายครั้งแล้วว่าเราอ่ะ จะไม่กลับไปหรอก เราไม่ง้อหรอก อืม แต่ว่าใจเราสุดท้ายเราก็ยอมแพ้ใจเราอ่ะ เธอมี เธอมีผลกับใจเรามากเลย Nine of Pentacles เราจะมานะ เธอยังอยู่ไหม เธอยังอยู่ที่เดิมไหม เธอยังพักหอเดิม เธอยังพักคอนโดเดิมหรือเปล่า เราจะมาหานะ เออ เรามีของมาฝากด้วยอะ เราเคยซื้อของไว้ให้เธออะ วันเกิดที่ผ่านมาที่เราไม่ได้เจอกันอะ เราซื้อของไว้ เราจะเอามาให้ แต่ว่าแค่ไม่ได้บอก Queen of Swords เธออย่าดุบ้างได้ไหม เธออย่าพูดร้ายๆกับเราได้ไหม ถ้าเกิดว่าเรากลับมา เรากลัว แค่มองหน้าเธอเราก็กลัวแล้ว เธอดุจัง คำพูดของเธอถูกทุกข้อ ที่เธอพูดมาเราจำได้หมดแล้ว เรากลับไปอ่านแล้ว เรา เรากลับไปดูข้อความทั้งหมดอะ เรารู้สึกว่า เออ เราก็มีส่วนผิด อืม Ace of Pentacles นะคะ จริงๆแล้วใจเราต้องการเธอมากเลย ใจเรามีแต่เธออะ แล้วเธอก็เป็นคนที่สำคัญที่สุดในชีวิต แต่เราก็ไม่เข้าใจว่าทำไมวันนั้นเราถึงปล่อยเธอไป เออ เราก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน แม่หมอก็ไม่เข้าใจ <laughs> เราไม่เข้าใจว่าทำไมเราถึงปล่อยเธอไป เพราะเราอยากจะเอาชนะ แต่ท้ายที่สุดแล้ว วงจรทุกอย่างก็วนกลับมา คำตอบมันคือเธออะ เออ คำตอบก็คือเธอ ในห้วงความคิดความฝันในจินตนาการของเราในแต่ละวันที่เป็นอยู่อะ มันเหงามากเลยนะ ไม่มีเธออะ เรามีทุกอย่างเลยแต่ว่า ไม่มีใครชื่นชมอะ จริงๆแล้วเราอยากจะมีเพื่อที่จะให้ใครสักคนชื่นชม แล้วก็คนคนนั้นอยากจะเป็นเธอ แต่ตอนนี้เธอไม่อยู่แล้ว เราได้ทุกอย่างมาแล้ว แต่ว่าเราไม่มีเธอ แล้วเราก็เข้าใจแล้วแหละว่าเธออะ คือ คือสิ่งที่มันมีค่าในใจเราอะ เราปล่อยไปได้ไงวะ เออ เราปล่อยเธอไปได้ยังไงอะ อ่ะ มาดูไพ่สรุปกันนะคะ ว่าเขาจะพูดยังไงบ้างนะคะ Knave of Wands คุยกับเราหน่อยนะ ถ้าเราส่งข้อความมาตอบเราสักหน่อย เราจะไม่หนีแล้ว เราจะตอบทุกคำถาม เรามีคำตอบในใจแล้ว เธออย่า dead air เรานะ ถ้าเกิดว่าเราวนกลับเข้ามา เธอก็ถามเราสักหน่อย มันจะได้ flow ขึ้นอะไรอย่างเงี้ย เหมือนเขาอยากจะชวนคุณไปดื่มนะคะ เหมือนกับเขาอยากจะแบบมอมเมาตัวเองอะให้เขาแบบใจกล้าหน้าด้านสักหน่อยเพื่อที่จะพูด แบบเพื่อจะพูดความในใจที่ที่มันสั่งสมอะออกมาได้อะไรประมาณเนี้ย อืมเนี่ยเขาอยากจะไปดื่มกับคุณ Knave of Pentacles นะคะ แบบอยากเริ่มต้นอะแบบไปคุยกันหน่อยไปเจอกันไปไปดื่มก็ได้อะไรอย่างเงี้ย อืม Nine of Pentacles เขาอยู่โสดๆไม่ได้หรอก ต่อให้เขาจะชอบที่จะเป็นโสดอะเราก็เป็นโสดไม่ได้อะเราเราอยากมีเธอ The Lover เห็นไหม มีเธอมันดีกว่า เหมือนเพลงนั้นอะเหมือนเพลงฝรั่ง Two is better than one อะอืม is two is better than one อะเออ <laughs> นั่นแหละคนคนนี้ต้องการแบบนี้นะคะ เออ ก็วันนี้ประมาณนี้แล้วกันเนาะ คือเขาเขาอยากกลับมา เขาหลงคุณ เขายังติดใจยังยังอยากกลับมาอยู่นะ ก็ประมาณนี้นะคะ ใครที่อยากดูดวงส่วนตัวอะไรกันเข้ามานะสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย